โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล 83 ปี หลวงพ่อทัตตชีโว โดยมีประธานวางพานธูปเทียนแพคือกัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐ ตามด้วยขบวนผ่านพุ่มสักการะและดอกไม้ จากนั้นเป็นพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสมดี แก้วมหาวงศ์และกัลยาณมิตรสีมอน แก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอานนท์ จันทวงศรี กัลยาณมิตรปรมา ศรีจินดา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ ในการนี้พระมหามนูญ คุตตธรรมโม ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ